Let's go. 4 minutes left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 . 대체 왜 그때 날 거들떠보지 않고 매일 날 그때만 바라보게 만들고 오늘은 좀 더 예쁘게 나나나나 오늘도 보여줘 너무 멋진 너너너너너 yeah. 거래 거래 세상에 누가 제일 예쁘니 거래 거래 세상에 내가 제일 예쁘니 오늘 나는 내가 제일
สวัสดีค่ะ ดิฉันเพชรคณิษฐาค่ะ
สวัสดีครับ ผมปังปังทีปรันครับ
ค่ะ กับรายการ Give Care Share ส่งต่อความสุขแก่สังคมค่ะ
Give Care Share ส่งต่อความสุขแก่สังคมครับ
กับตอนที่มีชื่อว่า
ครับ ตอนนี้นะครับมีชื่อว่าเติมเต็มช่องว่างแก่ผู้พิการทางสายตา ที่โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดจังหวัดขอนแก่นครับ
ค่ะ ก่อนที่เรานะคะจะไปชมกิจกรรมของนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ และน้องๆอาสาสมัครโรงเรียนกัลยาณวัฒน์นะคะ เราไปชมประวัติและความเป็นมาของการจัดกิจกรรมกันก่อนเลยค่ะ
เย้
โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดขอนแก่น ปรัชญาโรงเรียน ชีวิตเริ่มต้นที่โอกาส ความสามารถเพิ่มพูนด้วยการศึกษา สู่ความก้าวหน้าด้วยคุณธรรม โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดขอนแก่น เป็นสถานที่ให้การศึกษาแก่คนตาบอดแห่งแรกในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีครูคนแรกเป็นผู้ก่อตั้ง คือ นายประหยัด ภูหนองโอ คนตาบอด เมื่อปีพุทธศักราช 2521 เพื่อเตรียมเด็กตาบอดให้พร้อมที่จะเผชิญกับสังคม และสามารถเรียนร่วมกับเด็กสายตาปกติจากโรงเรียนในท้องถิ่นเป็นอย่างดี เมื่อปีพุทธศักราช 2528 ได้ยกฐานะเป็นโรงเรียนเปิดทำการสอนโดยถูกต้องตามกฎหมาย ทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6
วันนี้นะครับที่ได้เสียสละเวลา ในวันหยุดนะครับซึ่งเป็นวันพักผ่อนของพี่มาจัดกิจกรรมให้พวกเรา นะครับก็ทางโรงเรียน ก็ ในฐานะเป็น สถานที่จัด กิจกรรม ก็ขอขอบคุณ เด็กๆนะครับที่ ได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ แล้วก็ขออนุญาต เปิด กิจกรรมในวันนี้และขอให้ทุกคนโชคดีครับ
เก็บอาการไว้จนในใจห้ามไม่อยู่ ไม่อยากให้รู้มีอะไรซ่อนในใจ เป็นสิ่งเล็กๆในมุมลึกลับในหัวใจเก็บเอาไว้เพื่อวันหนึ่งเธอจะรู้ สิ่งที่เล็กๆที่ฉันเรียกมันว่าความรักแค่เพียงได้รักเท่านั้นคงไม่ยิ่งใหญ่แต่โลกของฉันนั้นหมุนไปด้วยหัวใจที่ได้รักเธอเพราะเธอคือสิ่งที่เล็กๆที่ฉัน สิ่งที่เล็กๆที่ฉันเรียกมันว่าความรักแค่เพียงได้รักเท่านั้นคงไม่ยิ่งใหญ่แต่โลกของฉันนั้นหมุนไปด้วยหัวใจที่ได้รักเธอ เพราะเธอคือสิ่งที่เล็กๆที่ฉันเรียกเธอว่าความรักเก็บคำว่ารักไม่กล้าพอจะพูดไป อยากให้เธอรู้ฉันรักเธอสุดหัวใจวันพรุ่งนี้เป็นไง หัวใจเป็นของเธอ
พี่น้องกิฟนะคะ มาจากคณะวิทยาศาสตร์ค่ะปี2
ที่มีความรู้สึกยังไงครับที่ได้มาร่วมทำกิจกรรมให้กับน้องผู้พิการทางสายตา
ตอนแรกอะที่พี่มาเนี่ยนะเพราะว่าเพื่อนพี่อะชวนมาบอกว่าเอ้ยมันใกล้บ้านอะไรอย่างเงี้ยมันใกล้มอก็แบบมาดูว่าน้องเขาเป็นยังไงแต่ว่าส่วนตัวพี่แล้วอะมันเป็นแบบครั้งแรกที่ว่าพี่ไม่เคยมีส่วนร่วมกับคนตาบอดมาก่อน ก็เลยแบบว่าค่อนข้างกังวลตอนแรกนะกังวลว่าเราจะเข้าใจกับเขาหรือเปล่า แต่ว่ามันเป็นโลกคนละใบอะ แต่ว่าที่มาเห็นน้องๆทำก็เหมือนกับ คนเรามาสื่อสารกันได้อะเพราะว่า ที่น้องบอกว่ามันอาจจะมีสื่อเชื่อมโยงอย่างเป็นนิทานเป็นอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาก็เหมือนกับเราที่ไปถามอาจารย์ที่เขามาคงเขาก็บอกว่าน้องพวกนี้ก็เหมือนกับเราน้องตาบอดแล้วมีจินตนาการสูงแล้วก็จริงๆแล้วโอกาสของเขามีมากกว่าเราด้วยซ้ำนะ อย่างเมื่อวานเนี้ยที่ถามวันเด็กใช่ไหม ก็อาจารย์เขาก็บอกว่ามีครูตาบอดมาเยอะมากแบบว่าถ้าเกิดเรามองดีๆอ่ะเขาอาจจะมีโอกาสมากกว่าน้องๆที่ต่างจังหวัดที่แบบ อยู่แบบไกลมากเลยอย่างเงี้ยที่เขาไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ย
ก็มีคนมาช่วยเหลือ
ใช่แต่ว่ามันก็เป็นโลกที่มันต้องเปิดกว้างขึ้นอ่ะ เพียงแค่น้องเขามองไม่เห็นใช่มันก็แค่แตกต่างกันแค่เนี้ย อย่างมีเด็กคนหนึ่งอ่ะน้องเขาบอกว่าน้องเขาเป็น low vision น้องเขาไม่ได้เป็นคนตาบอดเขาไม่ได้บอกเขา blind แต่ว่าเขาเป็นแค่ low vision
ค่ะ สนุกไหมคะกับกิจกรรมของเรา
ครับ กิจกรรมทุกอย่างนะครับ ก็ได้เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็
หมดหน้าที่ของเราแล้วนะคะ
ทั้งสองคนแล้วก็ขอขอบคุณ
และสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อแสงหยก Charoenwiphat นะคะ ก็ได้มีโอกาสไปร่วมกิจกรรมดีๆกับน้องๆคณะวิทยาการจัดการมขนะคะซึ่งกิจกรรมในรูปแบบที่มีการไปในวันนี้ก็คือ ได้ไปทำกิจกรรมให้ความรู้ แล้วก็ ให้น้องๆได้มีการแสดงออกความสามารถนะคะ ที่โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่ได้เข้าไปร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ได้ไปทำกิจกรรมที่โรงเรียนการศึกษา จังหวัด
ขอนแก่นนะคะ
สุดท้าย
ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับ
ไม่เจอใคร
ได้มาพาน้องๆเล่นเกมได้
ที่จะรู้ความจริงข้างใน
มีการร้องเพลงมีการทำกิจกรรมให้น้องๆมีความสุขเราก็รู้สึกว่ามีความสุขด้วยครับ
และยังคงเฝ้ามองหา เวลารู้สึกอ้างว้างอยากจะรู้ ว่าเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉันเป็นเลือกเดินก้าวผ่านทางเดียวเหมือนกันกับฉัน แตกต่างเหมือนกัน